ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมไฟเตอร์คุงนะ กลับมาอีกครั้งกับเกม Prince of Persia TwoThrones Part ที่ สี่ นะฮะ โอเค หลังจากที่หายไปนาน นานตรงไหนนะแค่แป๊บเดียวนะ โอเคเราจะมาต่อกันเลยนะ จะเราจะเราจะไปช่วยแฟนของเรานะ ชื่อว่าคารีน่าโดนลักพาไปไหนไม่รู้อะจะพาไปตุยตูดไม่รู้นะตุยไม่ใช่นะ ถุยไม่ใช่นะ ไม่ใช่ลักพาตุยตูดนะ กดตัว Q ฮะทำการตรงนั้นมีศัตรูหนึ่งตัวเขากำลังทำการอะไรนะ เออทำการไม่รู้อะ <laughs> จำไม่ได้ อันนี้ตอนนั้นส่วนศัตรูตรงนั้นเขาทำการอยู่สปริงไร้ลาวอะดูสปริงไว้ลาวไร้ลาวเอเนกตอยนะเขากำลังสปริงไร้ลาวอะโอเคเราจะไปสปริงไร้ลาวกับเขาด้วยนะ ฮึบ
Many years ago,
โอ เค
I journeyed with the Maharaja of India to
ครูสอนไว้ วิธีการ จิ้มมีดนะนะมันยากเลยนะ
time, attempting to claim its secrets.
ฮึบ
What we discovered
ไปเลย
barren ruined place, all preserved.
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบล่วงเกือบล่วง
A strange tale began to be told, which spoke of an
เอา มึง มึงรู้ตัวป่ะมึงจะตกนะฮะ อืม
of this.
ตกไปเลยไปเออ
He returned to India with treasure in hand.
โอเคฮะ ต่อกันเลยเจ้าชายเดสเทนนี่สีมือไม่ธรรมดาตรงนี้เป็นไงโอ้ยตก
Such secrets they contained! For even then,
โอเคกดตัว Q ฮะ
I knew that
ตรงนี้ก็ไม่ยากฮะ
the
อุปสรรค
book
ง่ายๆจิบจิบใจจอย
was not beyond my reach, but it required the
อึบ นี่
Empress herself,
อึบ อึบอืม เฮ้ย
power of the sand.
อ่ะ
But you were gone.
โอเคฮะศัตรูยังไม่รู้ตัว
Gone.
เมื่อเขาทำการ
Turned my
หันหลังฮะเราจะไปตุยตูดหลังเขานะ
left that dream behind.
ฮึบ โอเค drop ลงมา
Weeks ago, the dagger stirred.
ฮึบ
Whispered to me.
เออ
It drew me
ตายเออ
towards Babylon.
โอเคพอมันตายแล้วก็
Maharaja did not share my vision, would not grant me leave.
อ่า เดี๋ยว ตรงนี้ขึ้นได้
So I slew him, claimed his kingdom.
ตรงนี้ก็ เดี๋ยวผมขอ
But this tale is far from over.
เพิ่มเสียงก่อน นะ จะได้ฟังถูกอันนี้ slow option
Please let me know when you're
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวสาวสาวอยู่ไหนอะไรแล้วไงก็เดี๋ยวพ่อเผลอไปลบมันอีกก็ซวยเลยยุ่งเลยโอ้โอเคนะต่อกันเลยฮะ
here more.
ปึ๊บอืมกระโดดอ่าพอดีโอเคฮะตรงนี้ได้ป่ะโอ้ยโอ้ยเกือบเดี๋ยวเดี๋ยวนะเราต้องกระโดดไปฝั่งนึงนะตรงนั้นมีเสานะอืม เฮ้ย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 เอาเห็นแล้วเหรอ หืมมึงโจมตีแบบ เอาเอายังไม่หยุดอืม มึงลงไปข้างล่างเลย เอา ฮึบไปลงไปข้างล่างเลยไปมึงอะโอเคตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งพระราชวังนะ ไม่รู้ใครโดนทำการจุดจุดจุดนะ เอ่อดูเหมือนว่าจะให้เราลงไปทางนี้ใช่ไหม โอเคนะเนี่ยก็จะมีทาง อยู่
Recklessly, the prince drew his weapon and charged forward, intending to rescue me.
ลุ ย
It was as if he had learned nothing from his past adventures.
โอเค ตอนนี้ลุยแล้ว พอตอนนี้ก็เป็นไตเติ้ลนะ
Or perhaps he'd simply forgotten, made blind and deaf by fear and rage.
โอเคอะมาถึงสถานการณ์นี้แล้วก็ ตอนนี้ก็คาริน่าได้ถูกกันมัดผูกทำการบูชายันนะไม่รู้บูชาบูทำเพื่ออะไรอะตอนนี้เจ้าซาไทรัสแตนวิ่งเข้าไปช่วยแล้วตอนนี้กระโดดขึ้นไปเฮ้ยโอ้ยกับฟันไม่ทันนะโดนซ้ำโอ้โหโดนโซล่ามนะ ร้องด้วยความเจ็บปวดนะมันนี้ เอ่อตัวโกงตัวไร้มันจะมีสัญลักษณ์ไอ้ตรงหน้าตรงนั้นนะสีแดงๆอะ นี่คือกริช นะมันคือกริชแทงปุ๊บเออเออเออ กลายเป็นแสงสนวนนะ ตอนนี้ก็ ฝ่ายตัวร้ายก็ทำการบูชายันเรียบร้อยอะตอนนี้ก็จะกลายเป็นเออ อะไรก็ไม่รู้อะเหมือนจะเป็นพลังแห่งความ สยบความมืดนะ ตอนนี้พลัง ก็เข้าไปได้ในแขนของเจ้าชายดัสแทนนะ นี่ฮะพลังใหม่ฮะพลังแห่งทรายฮะ เออ พลังของข้าจงมอบให้ข้าแทงตัวเองอะฟึเออเออ เออ ตอนนี้รู้สึกว่าดัสแทนนี่ได้พลังแห่งทรายครับเหมือนจะเป็น อะไรสักอย่างนะ ก็จะมีตัวปีศาจร้ายออกมานี่ ตัวร้ายตัวโกงอะ โอ้ยกริชนะเจ้าชายต้องหยุดกริชให้ได้นะ แต่เขาหยุดกิจไม่ทันนะก็ล่วงลงไปพอจับกิจได้แล้วก็ทำการอือหือ เอออะไรชะลอฮะชะลอการตกปึ๊บ
Father,
ดูแขนข้าง ขวาดิข้างซ้ายอ่ะ
forgive what I have done,
มันเหมือนมีพลังบางอย่าง นะ
wherever you are.
จะเป็นพลัง อาจจะมีพลังบางอย่างก็เป็นได้ฮะ You have green ตอนนี้คุณมีทรายแล้วก็ถังทราย สามารถย้อนเวลาได้ฮะ นี่ฮะ สังเกตไอ้แถบข้างบนตรงนั้นไหมฮะ มันจะมีอยู่สามชมพูนะ กด อา ค้างเพื่อย้อนเวลา นี่เท่ไหมฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่เท่ฮะ แต่ตอนนี้เราต้องหนีจากอปราสาทนะ เพราะว่า เราต้องหนีออกจากปราสาทนะ เพราะว่าปราสาทจะถล่มแล้ว เราต้องรีบหนีให้เร็วที่สุด เร็ววิ่ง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  หืม เป็นการท้าทายแบบว่า โอ้ย เสียวเสียว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งใจเย็นเย็นปึ๊บ หืม กระโดดทัน แล้วไง วิ่ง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  หืม วิ่งสุดขีดแล้วตอนนี้ ไปเลย ไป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 ฮึบ โอเค แล้วไงต่อ โอเค จำได้ ตรงนี้ต้องลูดผ้า โอเค ลูดผ้า แล้วไงต่อฮะ เข้าไป โอเค นะ เรายังจะไม่จบเพียงเท่านี้เราจะลุยต่อไปนะครับ
Is this where I should resume the tale next time?
นะ New save โอเค ลุยต่อแล้ว วิ่ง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  เร็ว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  ก่อนที่ตึกจะถล่มนะ ต้องเจอกับดักอะไรอีกวะเนี่ย มึงก็ เออ เปิดทางให้กูนี่ แม่ง โอ้ย โดน โอ้ย โดนฟัน โห ข้างหน้ากับดักบานเลยเว้ย วัดใจเว้ย อืม วัดใจละนี้ ไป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  ตรงนี้มีปุ่มกด คือเลย ปึ๊บ ไป ไปเลย ไปไปไปเร็ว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 โอเค แล้วไงต่อพอถึงตรงนี้ อืม ปึ๊บ ถ้าถ้าเราเป็นดัสแทนนี่เขาบอกว่าเหนื่อยมากนะ ต้องใช้พละกำลังเยอะนะ ในการปีนป่ายอะไรนะก็ไม่รู้ อืม เสียวอะ ผมเสียวตกอย่างเดียวอะตอนนี้ ไปไปไปเร็ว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 ฮึบ อ่ะ อืม ไปอีก ฮึบ ฮึบ ตึกจะถล่มแล้ว เร็วเร็วเร็วปราสาทจะถล่มแล้ว ไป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  กระโดด กระโดด อืม อย่างนั้นแหละ รูดผ้า ฮึบ อ่ะ แฟบ ชึบ แล้วไงต่อ โอเคอะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเท่านี้ครับ เจอกัน part หน้า